สวัสดีครับ วันนี้ ช่อง อั๋นออนไลน์ก็จะมาแนะนำ ตัว เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟ LED ของ เลคูเซ่นะครับ พอดีหลอดไฟในครัวมันพัง หลอดมันขาด คราวนี้ของเดิมมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ผมจะเปลี่ยนเป็น LED ตัวใหม่ ซึ่งซื้อมาจากโฮมโปรนะครับตัวนี้ ซื้อมาจากโฮมโปรครับผมตัว LED ก็ราคาประมาณ200กว่าบาทครับ ตัวนี้มีแม่เหล็กไว้ติดแผง ไฟเพดานด้วยนะครับเพราะไฟเพดานเราจะเป็นแผ่นเหล็กบางๆครับ ก็ซื้อตัวนี้มาจะมาลองใช้ดูครับ ตัวนี้ได้เป็นขาแบบหลอด นีออน32ทั่วไปของเรานะครับเนี่ย คราวนี้ตัวที่เราจะใส่ของเดิมเนี่ย ของเลคูเซ่เนี่ย มันจะมีตัวนี้มาด้วย <coughs> เวลาเราใช้เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นตัวเสียบขั้วตรงนี้ เสียบเข้าตรงนี้คือเดิม เราจะมีแบบนี้แต่ว่าเราผ่านบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าบัลลาดเหล็กนะฮะตัวนี้เขาออกแบบมาให้เลย จะมี สายให้2เส้นนะฮะขั้วเสียบ4อันแต่ว่าใช้จริงๆแค่2ก็คือขั้วตัวสีเทาเนี่ยให้เป็นตัวลายนะฮะส่วนตัวนี้ สีขาวให้เป็นนิวตันนะครับเราต่อตรงได้เลยเข้าตัวนี้นะครับเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านบัลลาด เหล็กหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทำถอดของเก่าออกแล้วก็ใส่ติดตั้งตัวนี้นะครับผมติดตั้งก็ไม่ยากนะครับตัวนี้อันนี้เดี๋ยวทำเดี๋ยวให้ดูก่อน นะ เสียบง่ายๆครับ ง่ายๆเลยแล้วต่อไฟเข้า2เส้นก็ติดใช้งานได้เลยครับผมตัวนี้ก็ สำหรับสะดวกที่คนที่ยังใช้เป็นหลอดนีออนกลมอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยว เราไปทำให้ดูนะครับครับผม เริ่มกันเลยนะครับผม ตัวไฟดันมีปุ่มตรงนี้นะฮะไว้ขันรุ่นนี้เป็นขันตรงกลางนะครับเป็นแก้วระวังแก้วร่วงแตกด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นแบบนี้จะไม่ค่อยมีขาย ถอดฝาออกมานะครับ มันก็จะเป็นเก่าๆเป็นสนิมนะฮะ อันนี้ของเดิมนะครับ จะมีข้อไฟตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสายไฟเข้าตรงนี้ เป็นของผมใช้เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะถอดตัว โคมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยครับผม อย่าลืมลงสวิตช์ด้วยนะครับผมลงสวิตช์ลงคัทเอาท์ด้วยฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายที่มีไฟนะฮะสายสีดำ นี่เป็นสายนิวตันสายไม่มีไฟครับ ส่วนตัวนี้เราถอดนี่เลยครับ ของเดิมออกนี่ฮะ อันนี้ผมจะไม่ถอดทิ้งนะฮะเผื่อว่าเราได้กลับมาใช้ เก็บไว้ อันนี้ก็ง่ายๆครับกดตรงนี้ครับ นี่ฮะ หลอดของเดิมดำแล้วครับ ดำแล้ว ขาด เดี๋ยวเราของใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นแม่เหล็ก แปะติดไปเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าผมจะใช้ห่วงเดิมอยู่ เดี๋ยว อันนี้ ใส่มาครับ นิดหน่อย ใส่ลูกเต๋าจะง่ายหน่อยฮะ ตัวนี้เวลาทำไฟเช็คแล้วนี่สำคัญนะครับผมเราไว้ตรวจสอบไฟได้ ตัวซื้อมา249ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับตัวนี้ไฟ LED ตัวนี้แค่ กำลังวัตต์20 วัตต์นะครับตัวนี้ ดูได้นะครับตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับสายสีขาวเป็นนิวตันนะครับสีเทาเป็น ลายครับผม ทำสายให้ดีครับ เสียบด้านข้างนี้นะครับให้ตรงรู เอาละง่ายครับ เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คไฟดูก่อนนะครับ หลังจากเราเดินสายประกอบเรียบร้อยก็สว่างครับผม เดินสายถูกต้องก็ติด20 วัตต์นะครับผมสว่างเท่ากับ 32 วัตต์ของหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวเรามาประกอบฝามันไว้ครับผม เรามาดู ชมสายการเดินนะฮะ ตัวนี้ฮะสายสีดำครับผม จากไฟบ้านนะฮะสีดำ เข้านี้นะฮะแล้วต่อลูกเต๋าเนี่ยต่อตรงเลยครับผม ของเดิมผมยังไว้เหมือนเดิมนะฮะกล่องอิเล็กทรอนิกส์ผมยังอยู่เหมือนเดิม ตัวนี้มันจะเข้าคล้องกับตัวตะขอหรือว่ามีแม่เหล็ก ยึดติดนะฮะ ใส่ฝาปิดนะครับผม เช็คสักหน่อยนะครับ เอาความสะอาดฝาหน่อย ฝา มีรูตรงกลางเวลาประกอบระวังแตกนะครับ ระวังร่วงแตกเพราะว่าฝาพวกนี้จะไม่มีขาย มันจะขายพร้อมคมอย่างเดียว ลงล็อกกัน เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเปิดไฟดูอีกรอบนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับผมหาซื้อตามร้านค้าอุปกรณ์ไฟทั่วไปหรือว่าซื้อที่โฮมโปรนะฮะ ตัวนี้ราคาก็ราคา249 บาทนะครับมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผมลองเข้าไปดูครับเวลาเราเปลี่ยนก็ช่วยประหยัดไฟขึ้นครับผม ปกติเราใช้ฟลูออเรสเซนต์32 วัตต์ใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้เราใช้แค่ เราใช้20 วัตต์ครับ แต่แสงสว่างเท่าเดิมนะฮะตัวเนี้ย มันมีหลายยี่ห้อครับ เป็น LED นะฮะ ครับผม ก็ วันนี้ก็แนะนำการติดหลอดฟลูออเรสเซนต์ครับพ่อบ้าน ทั่วไปก็ทำได้ครับผมปิดลงเบรกเกอร์ ปิดสวิตช์ ให้เรียบร้อยครับค่อยถอดออกมาดำเนินการนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับก็หาคลิปที่เป็นประโยชน์ในการ เปลี่ยนหลอดไฟอะไรมาทำให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า นานๆก็จะมาทีคลิปนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำตลอดครับผม ก็ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ก็นานๆจะมีสักคลิปครับก็ติดตามครับขอบคุณมากครับผม